อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกนัสอะลุกะมินัลค็อยริกุลลิฮิอาจิลิฮิวะอาจิลิมาอะลิมนามินฮุวะมาลัมนะอลัมวะนะอูซุบิกะมินัชชัรริกุลลิฮิอาจิลิฮิวะอาจิลิมาอะลิมนามินฮุวะมาลัมนะอลัม อัมมาบะ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่ง ทุกท่าน เราทั้งหลายเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเราขึ้นมา โดยมีเป้าหมายให้เรามาอยู่ในโลกดุนยานี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อทำหน้าที่แห่งความเป็นบ่าว ซึ่งในตลอดช่วงระยะเวลานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบเราด้วยกับอารมณ์ต่างๆความอยากความชอบต่างๆความใคร่ในเรื่องต่างๆซึ่งใครก็ตามที่ควบคุมตัวเองได้ ใครก็ตามที่ยับยั้งตัวเองได้เขามีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็จะรอดพ้นจากความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺและการลงโทษของพระองค์เขาก็จะประสบความสำเร็จด้วยกับการได้เข้าไปในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น อัลลอฮฺจึงได้ห้ามเรานะครับจากการปฏิตามอารมณ์ของเราจากการเชื่อฟังอารมณ์ของเรา อัลลอฮฺบอกว่ากุลอินนีนุฮีตุอันอาบุดัลลซีนะตะดอูนะมินดูนิลลาห์ กุลลาอัตตะบิอะฮวาลาอัตตะบิอะฮวาอะกุมกัดฎอลันตุอิซาวะมาอะนะมินัลมุฮตะดีน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดฉันถูกห้ามจากการกราบไหว้สิ่งต่างๆที่พวกเจ้าเรียกร้องวิงวอนขอต่อมันอื่นจากอัลลอฮ์ สิ่งที่คนกราบไหว้จะเป็นรูปเจวิตรูปปั้นรูปเคารพต่างๆหรือเป็นตัวบุคคลโต๊ะวลีโต๊ะครูโต๊ะอาจารย์คนไหนก็ตามที่ตายไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ที่เราไปขอต่อเขาเนี่ยทั้งหมดนี้อัลลอฮ์ห้ามหมดเลยทั้งสิ้น นะอัลลอฮ์บอกต่อไปว่ากุลจงกล่าวเถิดลาอัตตะบิอูอะฮวาอะกุมฉันจะไม่ปฏิบัติตามอารมณ์ ความชอบของพวกเจ้า ฉันย่อมเป็นผู้ที่หลงทางอย่างแน่นอนหากว่าฉันทำเช่นนั้น และฉันจะไม่ได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ได้รับทางนำฉะนั้นนะครับ การต่อสู้ระหว่างมุมิน กับอารมณ์นัฟซูของเขานั้นเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบ เป็นการต่อสู้ที่ไม่ไม่มีวันขาดตอนและจำเป็นที่เราจะต้องสู้กับ <coughs> อารมณ์ของเราไปเรื่อยๆตราบเท่าที่ชีวิตของเรายังอยู่ตราบเท่าที่เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ อัลลอฮ์จึงบอกว่าวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกันยะกีนจงกราบไหว้พระเจ้าของเจ้าจงทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จนกว่ายะกีนซึ่งก็คือความตายจะมาถึงเจ้าคือถึงวันตายเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะจบสงครามระหว่างเรากับนัฟซูกับอารมณ์ฮาวาของเรามันถึงจะจบลงไป ในครั้งที่แล้วนะครับเราได้ปิดท้ายกันคุยกันถึง ข้อดีหรือผลประโยชน์ของการฝืนอารมณ์ของเราเอง อันแรกสุดการฝืนอารมณ์นั้นนำไปสู่สวรรค์ ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า <coughs> วะฮุจิบะตินจันนะตุบิลมะการิ สวรรค์ถูกขวางกั้นถูกอำพรางไว้ด้วยกับสิ่งที่เราไม่ชอบ การที่ต้องอดตลับขับตอนนอนตื่นขึ้นมาดึกๆเพื่อละหมาดตะฮัจญุด นับน้อยคนที่จะทำได้ทุกคนไม่ชอบ การที่ฝืนบริจาคนับบริจาคเงินทั้งที่บางครั้งเราก็ยังต้องใช้เงินอยู่ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องฝืน การอดกั้นการ ระงับการงดเว้นจากสิ่งนั้นสิ่งนี้หลายๆครั้งมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องฝืนฝืนใจของเราไม่อยากจะทำเลยไม่อยากจะอันนี้เลยนะครับฉะนั้นสวรรค์ถูกขวางกั้นไว้ด้วยกับมะการิและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสู้กับสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามต่างๆที่อารมณ์มันดึงเราไปเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้สวรรค์เป็นรางวัลแก่เรา อันที่สองก็คือเราจะรอดพ้นจากสภาพความเดือดร้อนความยากลำบากที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ ซึ่งผมได้พูดหะดีษ นับคนเจ็ดจำพวกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ได้อยู่ใต้ร่มเงาของพระองค์ ซึ่ง ทั้งเจ็ดจำพวกนี้พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทุกท่าน มันไม่สามารถจะได้มาได้นอกจากว่าเขาจะต้องสู้กับอารมณ์ของเขาฝืนฮาวานัฟสูของเขา ถ้าหากว่าเขาไม่ฝืนเขาทำไม่ได้ อัลอิมามุอาดิลผู้นำผู้ปกครอง อิหม่ามที่มีคุณธรรม มีจริยธรรมมีความยุติธรรม ไม่มีการเลือกพรรคเลือกพวกไม่ใช่ว่าคนนี้พี่ฉันคนนี้น้องฉันคนนี้คนมีบุญคุณกับฉันคนนี้คนสำคัญของฉันก็เอียงไปหาเขา ครับซึ่งตรงนี้นะครับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าพวกเราทั้งหลายนั้นนับเอาบรรดาพ่อค้าแม่ขายที่ซื่อสัตย์ยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงตาชั่งไม่โกงสินค้าไม่บิดเบี้ยไม่บิดเบือนสินค้านับเอาคนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของผู้นำที่มีความยุติธรรมด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการที่เราจะมีความยุติธรรมได้เราต้องสู้กับหลายๆอย่างนะบางอย่างในการยืนยันความถูกต้องเราต้องสูญเสียหลายๆอย่างเราอาจจะโดนด่าโดนว่าจากคนหลายๆคนฉะนั้นมันคืออารมณ์ อารมณ์จะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาจะด่าเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ถ้าเราเอาความถูกต้องมาก็คือเราสู้กับอารมณ์ของเราเราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ได้อยู่ใต้ร่มเงาบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่ทุกคนทุรนทุรายด้วยกับความลำบาก นับจากแสงแดดที่แผดกล้าดวงอาทิตย์ห่างจากศีรษะของเราในประมาณคืบเดียวหรือศอกเดียวเนี่ย เหงื่อการที่ไหลออกมามหาศาล คนเหล่านี้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื่องจากเขา ระงับยับยั้งตัวเองวะนะฮันนัฟซะอานินฮาวาห้ามตัวเองจากอารมณ์ต่างๆ คนที่สอง คือเด็กหนุ่มที่หัวใจเขาผูกพันกับมัสยิด ครับจะตอนเช้าจะตอนสายตอนบ่ายตอนค่ำบางทีกำลังทำงานติดพันบางทีก็อากาศหนาวบางทีก็ขี้เกียจบางทีก็กำลังติดพันกับอะไรต่างๆนะบอลก็มาถ่ายตอนนี้มวยก็มาถ่ายตอนนี้มันติดพันอยู่ครับแต่ว่าคนเหล่านี้เขายับยั้งฮาวาของเขาอารมณ์ของเขาที่จะต้องดูสิ่งเหล่านี้เขาก็เลือกที่จะไปสุเหร่า อารมณ์ที่อยากจะพักผ่อนอยากจะอยู่บ้านสบายๆขี้เกียจออกไปไหนเขาเอาชนะอารมณ์ตรงนี้ฉะนั้นสิ่งที่ได้สำหรับเขาคือเขาได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ ในวันกิยามะห์ในขณะที่ผู้คนทั้งหลายทุรนทุรายทรมานอย่างแสนสาหัส คนที่สาม เด็กหนุ่มที่เติบโตขึ้นมาบนการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานในวัยของเราเนี่ยบางคนก็เลยวัยหนุ่มสาวไปแล้วเตาบัตตัวได้กลับเนื้อกลับตัวได้และใช้ที่เวลาที่เหลือเนี่ยในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อันไหนที่อัลลอฮ์สั่งห้ามอัลลอฮ์ไม่พอพระทัยทิ้งให้หมดอันไหนที่อัลลอฮ์พอใจเราทำให้หมดใช้ชีวิตแบบที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอพระทัย แค่นี้แหละครับแล้วก็อยู่ในการเชื่อฟังอัลลอฮ์ตลอดทั้งชีวิตก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ นอกจากนั้นลูกหลานเราเนี่ยสอนเขาให้เชื่อฟังอัลลอฮ์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้เป็นคนดีตั้งแต่เล็ก ให้เป็นคนดีตั้งแต่เล็กๆให้กลัวอัลลอฮ์ตั้งแต่เล็กๆเพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้รอดพ้นนับจากการที่ต้องทรมานในวันกิยามะห์ในทุ่งมัชชัร ประการที่สี่ชายสองคนที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์ เวลาเราคบใครสักคนหนึ่งเรามีความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งมีน้ำใจมีการช่วยเหลือให้กับใครสักคนหนึ่งให้ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราถูกใจเขาถูกปากเขาถูกหูเขา นะพูดเข้าคอกัน หรือว่าเป็นเพื่อนกันมีไปผลประโยชน์ร่วมกันอย่าให้เป็นเช่นนั้นแต่ให้เรายึดไว้ตรงที่ว่าเมื่ออัลลอฮ์สั่งให้เรารักพี่น้องมุสลิมเราก็รักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเป็นพี่น้องมุสลิมของเราอัลลอฮ์สั่งให้เรารักกันเพื่ออัลลอฮ์เราก็รักเขา มีสิ่งที่เป็นอันตรายเราก็เตือนเขามีสิ่งที่เป็นประโยชน์เราก็แนะนำเขา อะไรที่ให้ประโยชน์กับเขาได้เราก็หยิบยื่นให้กับเขา หรือแม้กระทั่งบางครั้งเรายอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างของเราให้กับเขาไป นี่คือบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่ต้องสู้กับอารมณ์อย่างยิ่งสู้กับความใคร่ความอะไรต่างๆของเขาอย่างมากมายเพื่อที่จะเอาชนะอารมณ์แล้วไปรักคนที่อัลลอฮ์สั่งให้รักไปเกลียดคนที่อัลลอฮ์สั่งให้เกลียด รางวัลของเขาก็คือการอยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นคนคนนี้นะเพื่ออัลลอฮ์เขามารวมตัวกัน และเมื่อเขาต้องแยกจากกันเขาก็แยกจากกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เรื่องส่วนตัว นับเกลียดกันด่ากันทะเลาะกันเพราะเรื่องส่วนตัวทำไม่ถูกใจกันหรือขัดใจกันไม่ใช่แต่ถ้าเรื่องศาสนาเราแยกกัน ถ้าคุณไม่ยอมเชื่อฟังนะคุณไม่ยอมตามนะ แยกกันหรือว่าเราต้องไปทำมาหากินที่ฮาลาลไปที่จากไกลก็ไปที่ห่างไกลก็ต้องแยกจากเข้าไปเพื่อไปหาริสกีที่อัลลอฮ์กำหนดเอาไว้นะครับอันนี้ไม่เป็นไร วะรจุลุนดะอัตฮุมรอตุนซาตุมันซบินวะจมาลิน และชายหนุ่มที่หญิงที่มีตำแหน่ง มีฐานะ และมีความสวยงามเรียกร้องเขาไปสู่ซินา มีเจ้านายเป็นผู้หญิง สามารถให้คุณให้โทษได้สามารถจะไล่เราออกจากงานได้ สามารถจะเลื่อนตำแหน่งให้กับเราได้ แล้วหน้าตาก็สวยถูกใจเราอีก แต่ว่าเขาชวนเราไปทำซินา จะแต่งงานด้วยเขาไม่เอาเขาเป็นกาเฟรเราเป็นมุสลิมแต่เขาต้องชวนเราไปทำซินา ครับคนคนนั้นก็บอกว่าอินนีอัคอฟุลลอฮ์ฉันทำไม่ได้คุณจะไล่ฉันออกจากงานก็ไล่เลย คุณจะป่าประกาศตะโกนบอกว่าฉันพยายามจะปั้มคุณแล้วตำรวจมาจับฉันก็เอาจับไปเลยเหมือนนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม นะครับอยู่ร่วมบ้านกับท่านหญิงสุไลคอภรรยาของที่ปรึกษาของกษัตริย์ฟิรเอาน์กษัตริย์อียิปต์ ฐานะอำนาจเต็มที่ แล้วผู้หญิงคนนี้ ก็บอกว่าหากยูซุฟไม่ยอมคล้อยตามฉันไม่ยอมปฏิบัติตามฉันแล้วแล้วก็ ขอสาบานเลยว่าฉันจะทำให้เขาเป็นหนึ่งในคนเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกจะต้องถูกขังอยู่ในคุก ลายกูนั่นในมินัน มัสจูนีนหนึ่งในคนที่ถูกขัง นะครับนบียูซุฟก็บอกว่ารับบิสซิจนุอะฮับบุอิลัยโอ้อัลลอฮ์คุกนั้นเป็นที่รักยิ่งสำหรับฉันยิ่งกว่าสิ่งที่พวกนางเหล่านี้เรียกร้องฉันไปการที่ฉันจะต้องไปทำซีนาไปผิดประเวณีซึ่งเป็นเรื่องที่เราโกรธมากๆเป็นเรื่องร้ายแรงมากๆฉันไม่เอาฉันขอเลือกที่จะเข้าคุกดีกว่า ฉะนั้นบางครั้งผู้หญิงมาพยายามให้ท่ากับผู้ชายพยายามข่มขู่บอกว่าในถ้าเธอไม่ยอมให้ฉันนะฉันจะฉีกทิ้งฉีกถึงเสื้อผ้าฉันแล้วก็จะเรียกคนให้มาช่วยแล้วก็จะฟ้องตำรวจว่าคุณพยายามปลุกปล้ำฉัน คุณจะต้องติดคุก ฉะนั้นหลายๆคนพอเจอไม้นี้เข้าไปปุ๊บยอมที่จะทำซินา แต่ถ้าคนที่มีอีหม่านปุ๊บเขาบอกว่าเอาตามสบายเถอะเข้าคุกก็เข้าคุกฉันยอมเข้าคุกแต่ฉันจะไม่ยอมซินาคนแบบนี้แหละนะครับที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ คนอีกประเภทหนึ่ง คนที่เขาเหล่านั้นบริจาคด้วยกับมือขวา มือขวาบริจาคไปอะไรก็ตามจะมากจะน้อยแค่ไหนก็ตามและเขาก็เก็บเอาไว้ สู้กับอารมณ์อยากจะโชว์ อยากจะอวดเนี่ยฉันบริจาคเท่านั้นฉันบริจาคเท่านี้ฉันทำแบบนั้นฉันทำแบบนี้สู้กับอารมณ์ตรงนี้ของตัวเอง คนเหล่านี้เมื่อเขาสู้กับอารมณ์ของเขาอัลลอฮ์ก็ตอบแทนรางวัลให้กับเขาตั้งแต่โลกอาคิเราะห์ก็คือได้อยู่ใต้ร่มเงา อารัชบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ประการต่อไปนะครับคนต่อไปก็คือว่าคนที่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์โดยลำพังในยามค่ำคืน นะครับโดยลำพังไม่มีใครมารู้มาเห็นละเขาจะลุกละหมาดหรือไม่ลุกละหมาดไม่มีคนรู้เลยแต่เขาก็เลือกที่จะลุกมาเพราะความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะความรักในอัลลอฮ์เพราะความปรารถนาอยากจะได้รางวัลที่อัลลอฮ์จะให้แก่เขาก็คือสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนมาอ่านกุรอานในยามค่ำคืนและในระหว่างนั้นแหละ น้ำตาเขาก็หลั่งรินมาด้วยกับความซาบซึ้งในบุญคุณของอัลลอฮ์ซาบซึ้งในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์หรือสำนึกผิดในความผิดบาปต่างๆของเขาที่เขาได้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไป นี่คือบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ วันที่ไม่มีร่มเงาใดๆนอกจากร่มเงาของพระองค์ ประการที่สามนะครับเมื่อคนที่ตามอารมณ์เอาอารมณ์มาเป็นใหญ่จะพบกับความต่ำต้อยและการดูถูกดูแคลนคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองคนที่ไม่ไปตามอารมณ์ตัวเองก็จะได้รับชะรอฟ เกียรติยศและความสูงส่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้แก่เขาทั้งโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์ ท่านมุอาวิยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่า ตัรกุชชะฮวาติวะอิสยานุลฮาวา อันมุรุอะห์ ความมีเกียรติ ความมีเกียรติความมีบุคลิกภาพที่ดี อยู่ที่การทิ้งชะฮวาตทิ้งอารมณ์ความใคร่ต่างๆและการดื้อด้านต่ออารมณ์ไม่เชื่อฟังอารมณ์ ซึ่งการตามอารมณ์นั้น จะทำให้ความน่าเชื่อถือความสูงส่งของเขานั้นเสียหายไป และ จะทำให้เขานั้น พบกับความต่ำต้อยและก็ความยากลำบากความต่ำต้อยและก็ความยากลำบาก ประการที่สี่ เขาจะมีหัวใจที่หนักแน่นมีความมีความเด็ดเดี่ยวนะมีความตั้งใจที่หนักแน่นใครก็ตามที่ฝึกระงับตัวเองจากอารมณ์เป็นประจำเนี่ยไม่ทำไม่ทำไม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีฉันไม่เอาสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ชอบฉันไม่เอาใจฉันจะชอบแค่ไหนก็ตามแต่อัลลอฮ์บอกว่าไม่ฉันก็ไม่เอาฉันจะชอบมันแค่ไหนก็ตามนบีบอกว่าไม่ดีฉันก็ไม่ดีด้วยฉันก็ไม่เอามัน ฉันชอบมันแค่ไหนก็ตามอัลลอฮ์บอกว่าไม่ได้นะ ฉันก็บอกว่าไม่ได้นบีบอกว่าอย่าทำนะฉันก็ไม่ทำมันนี่คือการฝืนอารมณ์ พอเราฝืนแบบนี้บ่อยๆปุ๊บเราจะมีหัวใจที่หนักแน่น เราจะไม่พ่ายแพ้กับสิ่งยั่วยุต่างๆได้โดยง่ายใครก็จะมาหลอกล่อเราจะมายั่วยุเราจะมาอะไรเราเราไม่หลงตามเขา นี่คือประโยชน์ที่ได้จากการฝืนอารมณ์ ประการที่ห้า เมื่อเขาฝืนอารมณ์ของเขาไม่ปล่อยตัวปล่อยใจให้คล้อยตามอารมณ์ของเขาสิ่งที่เขาได้รับมาก็คือว่าการมีสุขภาพที่ดีหรือการรักษาสุขภาพของเขา คนเราไม่ไปกินในสิ่งที่ไม่ควรกินไม่ไปกินจนมากจนเกินไปไม่นอนมากจนเกินไปไม่ทำสิ่งอะไรต่างๆที่มันไม่ดีไม่งามมากจนเกินไปสุขภาพเขาจะไม่เสียหายร่างกายเขาจะไม่เสียหาย และเขาก็จะมีสุขภาพที่ดีมีความพอดีในทุกเรื่องที่เขาปฏิบัติเขาจะได้รับความดีงามต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็คือคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และก็นัฟซู ซึ่ง นัฟซูอยู่กับตัวเราแน่นอนอยู่แล้ว นะครับอัลลอฮ์บอกว่านับลูกุมบิลค็อยริวะชัรริฟิตนะตันอัลลอฮ์จะทดสอบเจ้าด้วยกับสิ่งดีๆและสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเป็นฟิตนะห์เป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ฉะนั้นชีวิตเราจะมีเรื่องดีๆเรื่องไม่ดีต่างๆและเรื่องดีๆในความรู้สึกของเราหลายๆครั้งมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ ที่อัลลอฮ์ไม่ได้รักไม่ได้พอพระทัยมัน เราก็จำเป็นจะต้องต่อสู้กับมันเรื่องไม่ดีหลายๆอย่างที่มาประสบกับเราก็จำเป็นที่จะต้องอดทนอดกลั้นไม่โวยวายไม่ด่าว่าไม่โทษนั่นโทษนี่ก็คือการระงับยับยั้งจากฮาวานัฟซูของตัวเอง เรื่องไม่ดีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา หลายๆครั้งเราก็ นะต้องใช้อารมณ์ใช้สติ นะใช้ความคิดความเข้าใจใช้สติในการกลั่นกรองว่าสิ่งเหล่านี้ มันดีหรือไม่ดีหลายๆสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีกับตัวเรามันเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับเราแต่จริงๆแล้วมันกลับมีความดีที่มากมายมีประโยชน์ที่มากมายสำหรับเรา เพราะฉะนั้นครับเรื่องของฮาวานัฟซูเป็นเรื่องที่เราจะต้องสู้กับมันจนกว่าเราจะจากโลกดุนยานี้ไป ทีนี้เมื่อเราถูกโลกของฮาวาเข้ามา โจมตีเรา เราจะรักษามันอย่างไรเราจะปกป้องมันอย่างไร นะครับประการแรกก็คือการกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับกลับสู่อัลลอฮฺ ให้เอาอัลลอฮฺมาเป็นใหญ่ให้เอาศาสนาของอัลลอฮฺมาเป็นหลัก นับศึกษาทำความเข้าใจศาสนาให้มากๆแล้วใช้ความรู้ความเข้าใจตรงเนี้ยเอามาขัดขวางเราออกไปจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆอันต่อไปก็คือการขอดุอาให้มากๆขอดุอานะครับเหมือนกับที่นบีได้สอนเอาไว้นะครับอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินนัฟซินลาตัชบะ นับจากฮาวานัฟซูที่มันไม่เคยเต็มอิ่ม นะครับหรือว่าดุอาอีกหลายบทที่นบีได้สอนของเราสอนเราให้เรานั้นรอดพ้นจาก อารมณ์ต่างๆหรือให้เรามีความตักวานะครับอัลร็อบบิอัลลอฮุมะอาตีนัฟซีนะครับตักวาฮาวะซักกิฮาอันตะคอยรุมันซักกาฮาเนี่ยนะครับก็ได้เหมือนกันหรือดุอาอีกหลายๆอย่างนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นบีมาบอกแก่เราเอาไว้ ขอดุอาให้รอดพ้นจากอารมณ์ต่างๆนะครับ ประการที่สองก็คือว่า เติมเต็มหัวใจให้ เติมเต็มหัวใจด้วยกับสิ่งที่ตรงข้ามกับอารมณ์ อารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องของฮาวาเรื่องของความตกต่ำเรื่องของการฝ่าฝืนต่างๆสิ่งที่ตรงข้ามกับฮาวานัฟซูคือความตักวาใส่ความตักวาเข้าไปพออยากจะกินปุ๊บนึกก่อนเลยว่าฮาลาลไหมดีไหมบางทีฮาลาลแต่ไม่ได้ตอยีบันไม่ได้ดี จะกินไหมอัลลอฮ์ไม่ชอบฉันไม่เอาจะสวมใส่ปุ๊บไอ้เสื้อผ้าอาภรณ์แบบนี้ศาสนาว่าไงอัลลอฮ์ว่าไงถ้าอัลลอฮ์บอกว่าดีฉันใส่ถ้าอัลลอฮ์บอกว่าไม่ดีฉันก็ไม่ใส่เอาความตักวาเข้ามาใส่ในชีวิตประจำวันของเราในจิตใจของเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เรานั้นมีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีความอดกลั้นอดทนต่อฮาวานัฟซูเสียงยุสิ่งยั่วยุต่างๆที่มายั่วยุเรา ประการที่สาม การอยู่ร่วมกับบรรดาอุลามะผู้รู้หรือบรรดาคนที่ดีงามทั้งหลาย ดังที่ คำกล่าวของคนสลัฟบอกว่าอันมัรอุอะลาดีนิคอลีลิฮีคนคนหนึ่งนั้นจะอยู่บนศาสนาของ เพื่อนของเขาคนสนิทของเขา ฉะนั้นเมื่อเราเลือกที่จะคบผู้รู้ เราเลือกที่จะคบผู้ที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ผู้ที่ไม่มีฮาวานัฟซู ฉะนั้นการที่เราเลือกที่จะไม่คบคนเราเอ่อเราเลือกที่จะคบคนดีๆเหล่านี้เขาก็จะตักเตือนเราเขาก็จะแนะนำเราเขาก็จะชี้นำเราสู่สิ่งที่ดีงามทั้งหลายมันก็จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสถานะเราจะสูงส่งขึ้นเราจะดีงามขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมีเกียรติขึ้นนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทุกท่าน เรื่องของฮาวานัฟซู นะเป็นเรื่องที่เราหลีกหนีไม่พ้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องสู้กับมันจนกว่าเราจะจากโลกดุนยานี้ไป นะครับไม่มีสิ่งใดที่จะปกป้องฮาวานัฟซูได้ดีไปกว่าความตักวา และไม่มีสิ่งใดที่จะสร้างความตักวาให้กับเราได้มากไปกว่าการศึกษาหาความรู้จากผู้รู้ที่ยืนอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง ศึกษาให้มากๆและก็พยายามคิดใคร่ครวญในเรื่องต่างๆให้มากๆเราก็จะรอดพ้นในเรื่องของฮาวานัฟซูของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องฮาวานัฟซูก็คงจะจบแค่นี้นะครับก่อนที่เราจะจากไปก็ฝากพี่น้องทั้งหลายนะครับว่าเรายังอยู่ในเดือนรอมฎอนเดือนอันมีเกียรติและเดือนอันมีเกียรตินี้กำลังเริ่มนับถอยหลังแล้ว จริงๆตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามามันก็ถอยหลังมาแล้วแหละแต่ตอนนี้มาถึงครึ่งหนึ่งของเดือนแล้วจากนี้ไปนับเราจะนับถอยหลังอย่างแท้จริงนับจะนับสิบสี่ สิบสาม สิบสองนับอาจจะสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสองไปจนกระทั่งถึงวันที่หมดรอมฎอน และ หากรอมฎอนผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ตักตวงสิ่งต่างๆไว้อย่างเต็มที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอนเราจะต้องเป็นผู้ที่อัปยศอย่างแน่นอนและถ้าไม่มีรอมฎอนปีต่อไปให้กับเราแปลว่าโอกาสหรือประตูที่เราจะรอดพ้นจากไฟนรกของอัลลอฮ์ ประตูที่เราจะรอดพ้นจากความโกรธกริ้วประตูที่จะให้เราเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ก็หายไปอีกประตูหนึ่งละอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซา المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.